ช่วงแค่สิบโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง
กางเต็นท์ตรงนี้ โอ้ก็ต้องมาตั้งแต่แปดโมง
เก้าโมงก็ยังทันอยู่ คือมาถึงเนี่ยให้ประมาณสักเก้าโมงเก้าโมงครึ่งอ่ะสิบโมงก็ได้แต่ว่ามันจะไม่เห็นตอนลำแสงมันมันพุ่งเข้ามาข้างหน้าแสงธรรมชาติเลยไม่มีควันครับ
อ๋อ ไม่ต้องใช้ความฟิตใช้ใจล้วนๆใจอย่างเดียวเลยมันจะมีช่วงถอดใจด้วยนะแต่มาถึงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยหายเหนื่อยจริงๆนะตอนนี้เราอยู่หาดสามพระยาไปชมกัน
ที่สุดขอบฟ้า
ยังไหวทุกคน เยอะ แต่รองเท้าต้อง เอาแบบไม่ลื่นนะ
เราออกเดินทางครั้งนี้ด้วยปลายทางเนี่ยคือหาดทราย ทะเล สายลม และก็สองเรา แล้วขับรถออกจากบ้านจนถึงแยกวังมะนาวเลี้ยวซ้ายก่อนจะเข้าจังหวัดเพชรบุรี ถ้าเลือกจะลงใต้ก็ต้องพบกับเส้นทางนี้แหละ เส้นทางที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็คือของหวานจากพวกแม่ๆ ไปจนสุดจังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง ที่ส่วนมากก็จะเป็นของฝากกลับบ้านติดไม้ติดมือตราบเข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ดินแดนสวรรค์ที่พวกเราค้นหา เพราะมีทิวเขาสามร้อยยอดตั้งแถวต้อนรับเราอย่างกับแขก วี ไอ พี พร้อมกับพระอาทิตย์ที่ใกล้จะลับภูเขาหินสามร้อยยอดที่เป็นร่องขึ้นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ผิดก็เพียงแค่อุณหภูมิที่ไม่เหมือนเท่านั้นเองที่เหลือนะก็เหมือนทุกๆอย่างเลย แต่จะด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ตามผมคิดว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะผ่านมาให้เราเนี่ยได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบสวิตเซอร์แลนด์แดนประจวบ เออ เอาสิมาดูกันเอาเองแล้วกัน และทุกคนจะรู้ว่าผมเนี่ยพูดจริงหรือพูดเล่น พอเห็นว่ามีหาดสามพระยาในอุทยานสามร้อยยอดก็คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดแวะพักที่เราเนี่ยได้วาดเอาไว้ แล้วก็ตอนนี้เย็นมากก็ถึงเวลาที่จะต้องหาที่กางเต็นท์เพราะว่าใกล้จะหมดเวลาของวันเต็มทีละ ในหาดสามพระยามีพื้นที่กางเต็นท์ให้เราเนี่ยค่อนข้างเยอะ ก็เลือกจะกางเต็นท์ริมหาดเพราะว่าอยากจะตื่นขึ้นมาเนี่ยและเจอกับน้ำทะเลที่กระทบหาดทรายอยู่ตรงหน้าเต็นท์เพียงเท่านี้เอง เราช่วยกางเต็นท์ก่อนจะเดินสำรวจชายหาดที่เหมือนหาดส่วนตัวของเราที่มีห้องน้ำสะอาดมาก และก็ร้านอาหารที่ต้อนรับทุกคนทำให้เราเนี่ยได้อิ่มท้องกันปลั๊กไฟสามารถใช้ได้ที่ร้านอาหาร และก็ส่วนไฟฟ้าเนี่ยจะดับตอนสี่ทุ่ม ในบางครั้งที่เราได้อยู่กับตัวเองที่มีบรรยากาศที่ลงตัวทำให้ความคิดต่างๆเนี่ยผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมายว่าเราเนี่ยชอบสังคมในเมืองใหญ่หรือว่าความสงบในเมืองรองความคิดที่คอยกล่อมคอยหลอกหลอนเราไม่หยุดทำให้เราสับสนว่านี่คือความสุขหรือ เป็นเพียงสิ่งที่มาเติมเต็มให้ความทุกข์นั้นนะลดน้อยลงไป ความงดงามของดวงดาวในค่ำคืนถูกกลืนกินด้วยความสว่างของแสงอรุณ ที่คอยปลุกทุกชีวิตให้ตื่นขึ้นมาพบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ในหนึ่งชีวิตที่ต้องพึ่งอีกหนึ่งชีวิตในการดำรงอยู่ของแต่ละวันและทดแทนด้วยการทำประโยชน์สูงสุดที่คนคนหนึ่งจะให้ได้กับคนอีกคนหนึ่งคงมีแต่เราเท่านั้นที่จะตอบคำถามนี้ได้ว่าเราได้ทดแทนแล้วหรือยัง ตอนเช้าที่หาดสามพระยาคงไม่มีอะไรดีไปกว่าการตื่นขึ้นมาและพบว่าสิ่งที่เราชอบได้อยู่เบื้องหน้าเราก็คงต้องลุกขึ้นออกจากเต็นท์เพื่อสูดหายใจให้เต็มอกซึ่งหาไม่ค่อยได้ในเมืองที่ทุกคนจะต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกัน บะหมี่ในตอนเช้าและกาแฟที่ดูจะไม่ยุ่งยากในวันที่เรียบง่ายสบายๆแบบนี้
วันนี้อยู่หาดเจ้าสามพระยา เราจะพาทุกคนไป เดินเล่น
ไม่มีเจ้า หาดสามพระยา
ตอนนี้เราอยู่หาดสามพระยาเราจะพาทุกคนไป หาดสามพระยา ไปชมกันใกล้ไปปะ
We're driving cars on the Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
มะขาม อืมแต่มันปนหวานอร่อย ถ้ามันสุกมันน่าจะหวานอือหือ
หวานหวานยังสรุป
ยัง
ถ้าสถานที่ที่เรารู้จัก บอกว่าไม่เคยรู้จักเราเลย เราจะรู้สึกยังไง
ที่นี่คือที่ไหนคะ
ตรงนี้คือ ทะเล สุดหาดสามพระยา แต่ซึ่งตรงนี้จะไม่มีหาด เพราะว่าเหมือนจะน้ำมันขึ้นเยอะมากอะแล้วเหมือนเหมือนเอาขยะมาที่หาดเนี่ยเออ
อยู่หลังเขาฮะ
ใช่แล้วก็อยู่หลังหาดหาดสามพระยา
ในสถานที่ที่ไร้ผู้คนคงจะเป็นวันที่ทำให้เรารู้จักสถานที่ รู้จักตัวเอง รู้จักคนที่อยู่ข้างๆเรามากขึ้น หลายต่อหลายครั้งที่เราคิดว่าเรารู้จักใครดีแล้ว และเมื่อถึงเวลาที่ต้องทำความรู้จักกันอีกครั้งหนึ่ง กลับเหมือนไม่รู้จักกันเลยจริงๆ และเรารู้จักสิ่งต่างๆ จริงหรือไม่ หรือแค่บอกให้รู้ว่ารู้จักแต่ไม่เคยได้สัมผัสกับความรู้สึกที่บอกว่า รู้จักเลยสักครั้งหนึ่ง คงจะดีกว่านี้ถ้าเราใช้ความรู้สึกได้รู้จักใครสักคน โดยไม่ต้องการผลประโยชน์จากเขา น่าจะเป็นการทำความรู้จักที่ดีที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต ในสถานที่ที่ไม่ค่อยมีผู้คนแบบนี้
ถ้ำไซนี่สวยไหมคะ
ด้วยครับท่านแสง
ขึ้นไปยากไหม
มันก็ขึ้นไม่ยากหรอกมันขึ้นมันใกล้ฟ้าถ้ำพญานครอีกนะพอขึ้นไปครึ่งทางมันก็มองเห็นวิวทะเลหมดเลยไปไม่ไกลหรอกพอครึ่งทางนี่มันมีจุดพักอยู่หรือจะเดินข้ามไปถ้ำพญานครก็ได้แต่ว่าไกลข้าม
เออ
มันเดินจากถ้ำไซไปได้เหรอครับ
ไกล
ไปได้ไกลต้องข้ามเข้าต้องสำลูก แล้วต้องพกเขาพกผูผาเดินข้ามไปเลย
อ่ะฮะ
จากจากนี่ฮะ
เออ
แต่
ก็พายกระเป๋ากันน้องนักพวกนักเรียนนาชาเนาะ
เออ
ไปกันนึกว่าทหารเดินกันไปไปข้ามไปไปไปพักแหลมนู่นอีกฝั่งหนึ่งเดินกันไปครับเดินข้ามกันไปเรื่อยเดินเดินใกล้ฟ้า
อ๋อทางนู้นเดินใกล้กว่า
เดินใกล้ฟ้า
อยากรู้เหมือนกันว่าถ้ำพญานครจะขึ้นยากแค่ไหน น่าจะงดงาม เดี๋ยวเราลองไปกัน
ขึ้นด้านบนนี้สองกิโลนะคะ ระยะทาง
ถึงถ้ำใช่ไหมฮะ
ถึงถ้ำค่ะสองกิโลค่ะ หายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับเดินไม่ยากใช่ไหมครับ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึง
เรื่อยๆหน่อย
น้ำคือสิ่งสำคัญที่สุดในการขึ้นถ้ำพญานคร และก็รองเท้าที่กระชับไม่ลื่น เพราะว่าวิวข้างบนเนี่ยทุกคนต้องขึ้นมาชมเอง
เย้ สุดขอบฟ้า
ยังไหวทุกคน เยอะ แต่รองเท้าต้อง เอาแบบไม่ลื่นนะ
อยู่ขากลับมาสิอาศัยเรือเขากลับได้ไหม
สุด นะครับครับก็เรือลำไหนว่างก็ติดติดไปลำละคนลำละคนอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวลองดูนะ
ตรงนี้ไม่มีกางเต็นท์เหรอฮะ
ไม่มีครับพี่ ถึงแล้ว ถ้ำพระยานคร
เรียกว่าสะพานที่ลิงตกมา
เหรอ
อ่า
เป็นยังไง
เนี่ยเป็นที่ข้ามของสัตว์ต่างๆแล้วชอบตกลงมาอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออเขาเรียกว่าสะพานมรณะ
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงถ้ำพระยานครเป็นที่เรียบร้อยในระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร ซึ่งเรามาเจอกับพี่เอที่มาเป็นครั้งที่สามแล้วนะ พี่ก็บอกว่าก็พูดไว้ว่าจะมาสามครั้ง ครั้งแรกเนี่ยมาตอนทัศนศึกษา ครั้งที่สองเนี่ยมาตอนเป็นพนักงานออฟฟิศ และตอนเนี้ยก็ต้องมาให้มันครบสามครั้ง เพราะเคยลั่นวาจาเอาไว้ แล้วก็บอกว่าครั้งที่สี่เนี่ยเดี๋ยวว่ากัน
หายเหนื่อยมันอลังการมากจริงๆสวยมาก เป็นห้องโถงที่ใหญ่อะแล้วก็แบบเข้ามาเย็นอะเย็นมาก อันนี้เป็นหินเจดีย์ รูปร่างคล้ายๆเจดีย์สามยอดเลยอะ ก็เลยให้ชื่อว่าหินเจดีย์
จะมาถึงที่นี่ได้ไม่ต้องฟิตถ้าใช้คำว่าต้องฟิตเนี่ยคุณฟิตอะไร กางเกงเอาฟิต ไม่ต้องใช้ความฟิตใช้ใจล้วนๆใจอย่างเดียวเลยมันจะมีช่วงถอดใจด้วยนะมันจะมีช่วงถอดใจด้วยนะแต่มาถึงแล้วเนี่ยตรงเนี้ยหายเหนื่อยจริงๆหายเหนื่อยเป็นปริทิ้งเลยแล้วก็นั่งอยู่ยาวๆอีกสองชั่วโมงเดินกลับไม่ไหว
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาถึงประมาณมีนาต้นๆนะครับ
พฤศจิกาถึงมีนา
ช่วงแค่สิบโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง
โอ้ก็ต้องมาตั้งแต่แปดโมง
เก้าโมงก็ยังทันอยู่ คือมาถึงเนี่ยประมาณสักเก้าโมงเก้าโมงครึ่งอ่ะ
อย่าให้เลยสิบโมง
ใช่ครับสิบโมงก็ได้แต่ว่ามันจะไม่เห็นตอนลำแสงมันมันพุ่งเข้ามาข้างหน้า
อ๋อ
แสงธรรมชาติเลยไม่มีควันครับ
อ๋อ
แสงธรรมชาติ
อ๋อ
ทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นควันธูป
อ่า มันก็มหัศจรรย์เนาะ
นะฮะ ลองลองมาใหม่แล้ว
ได้
ไม่ผิดหวัง ที่ได้ขึ้นมาวันนี้จริง มันเหนื่อยนะ แต่โคตรคุ้มอ่ะมันต้องมา ชอบมากเลยอ่ะ เออเดี๋ยวมาอีกนะอีกรอบอีกรอบ เขาบอกว่าเดือนสิบ
ไม่ต้องแล้ว
การเดินที่มีใครอยู่ข้างๆสักคนให้เราได้ห่วงใยได้เดินตามได้มองเห็นทุกการกระทำที่ผู้กระทำนั้นไม่มีวันได้เห็นจนกว่าจะเล่าให้ฟังนั่นเป็นรอยยิ้มของคนที่คอยมองอยู่ข้างๆแม้บางครั้งจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่ก็เข้าใจในทุกการกระทำและจะคอย support แบบนี้ตลอดไปจนกว่าจะพบกันใหม่โอ้เย้เบบี้